สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาดูเหรียญหลวงพ่ออุตตมะรุ่นแรกปี 2511 ว่ามีหลักการพิจารณาแท้เก๊และหลักการดูบล็อกนิยมว่าเป็นเช่นไรนะครับ เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญกลมนะฮะจำนวนการสร้างประมาณ 5,000 เหรียญนะฮะ อันดับแรกที่เขาเรียกกันว่าบล็อกนิยมที่วงการพระเล่นหากันนะฮะ คือ คำว่าหอหีบหลวงพ่ออุตตมะเนี่ยหอหีบกับลอลิงจะต้องมีเส้นแตกเดี๋ยวผมจะพยายามขยายเพื่อนๆเห็นนะฮะ ตรงตำแหน่งนี้นะครับ ตรงคำว่า หอหีบกับลอลิงเนี่ย จะมีเส้นแตกชนกันนะฮะ เพื่อนๆเห็นไหมครับ ต้องมีเส้นแตกครับถึงจะบล็อกนิยมครับ แล้วค่อยมาดูตำหนิ เหรียญรุ่นนี้เล่นไม่ยากครับเดี๋ยวให้ดูสักหลายๆเหรียญนะฮะแม้กระทั่งเหรียญในเลี่ยมพลาสติกก็จะมีเส้น ก็ให้เพื่อนๆดูนะฮะเดี๋ยวหามุมสะท้อนให้เห็นชัดๆก่อนเลยนะฮะว่า บล็อกนิยมเนี่ยจะมีเส้นแตกตรงนี้นะฮะ ตรงตำแหน่งนี้ฮะหอหีบลอลิงนะฮะ แม้กระทั่งในเลี่ยมเราก็พิจารณาแท้เก๊ได้นะฮะเพื่อนๆดูนะฮะพื้นผิวนะฮะ เหรียญรุ่นนี้พื้นผิวเนี่ยจะมีเสี้ยนเยอะๆแม้กระทั่งในเลี่ยมไม่ต้องแกะเราก็รู้ว่าแท้เก๊เพราะพื้นผิวจะมีเสี้ยนเยอะๆเสี้ยน เกิดจากการแกะบล็อกอะมีเสี้ยน ผมเข้าใจว่าน่าจะแกะบล็อกพลาดและพื้นผิวเนี่ยมีเสี้ยนเป็นร้อยๆเส้นเลยฮะ พื้นผิวเนี่ยส่องไปจะมีเส้นของขวาง เต็มไปหมดเลยฮะทั้งพื้นผิวนะฮะทั้งด้านหน้า ด้านหลังก็จะเสี้ยนน้อยหน่อยครับเดี๋ยวดูนะฮะ มีพลาสติกอาจจะมองไม่เห็นนะฮะเอาที่ไม่เรียกไม่เห็นทั้งด้านหน้าด้านหลังก่อนเลยนะฮะ ว่าพื้นผิวเนี่ยเสี้ยนเยอะขนาดไหนนะเพื่อนๆดูนะครับ นี่นะฮะเพื่อนๆดูนะครับ เสี้ยนที่พื้นผิวเนี่ยเยอะแยะมากครับที่ผมบอกว่าเหรียญรุ่นนี้เล่นไม่ยากแต่ให้รู้อย่างเดียวว่าบล็อกนิยมที่เขาเล่นหากันต้องมีเส้นแตกตรงลอลิงชนกับ หอหีบหัวหอหีบจะมีเส้นแตก และด้านล่างลอลิงเนี่ยก็จะมีเส้นแกะบล็อกพาดจากสังกติชนมาที่ ด้านหัวลอลิงครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ คราวนี้เรามาดูตัวตัดกัน ว่าตัวตัดเนี่ยตรงตำแหน่งไหนที่ผมบอกว่าแท้เก๊ เล่นง่ายมากพลิกด้านหน้าด้านหลังก็รู้แล้วครับว่าเหรียญแท้เก๊แยกยังไงเดี๋ยวผมจะหยิบสักสองเหรียญประกบให้เพื่อนๆชมนะฮะ เพื่อนๆดูนะครับ เดี๋ยวผมจะขยายตัวตัดให้ดูนะครับ เพื่อนๆดูนะฮะในตัวตัดเหรียญ ปักเต็ม ตัวตัดเนี่ยจะเต็มมีดนะฮะ ดูนะครับเพื่อนๆดูนะฮะดูตัวตัดนะครับ ตัวตัดที่ผมบอกว่าเล่นไม่ยากเนี่ยผมพลิกมาด้านหนึ่งเนี่ยจะมีคลิปปิ้นทุกด้านเลยนะฮะ เข้ามาดูตัวตัดด้านนี้นะฮะ เริ่มตั้งแต่ตรงฝั่งด้าน ประมาณสัก ช่วงประมาณสัก สัก3 นาฬิกาตรงนี้จะมีคลิปปิ้นทุกเหรียญเลยนะฮะดูนะฮะเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมฮะ คลิปปิ้นที่ผมพูดเนี่ย พอพลิกมาเนี่ย ตรงด้านเนี้ย ถ้าพลิกมาอีกฝั่งหนึ่งก็ประมาณ10 นาฬิกาเนี่ยคลิปปิ้นคมๆด้านเนี้ยมีทุกอัน สังเกตดูนะฮะ อันนี้ที่หายไปเกิดจากการมีแทงตะไบถ้าตะไบก็จะหายไปพลิกมาเจอคลิปปิ้นด้านนี้ฝั่งนี้เนี่ยทะลุมายาวมาถึงฝั่งนี้ ด้านล่างเนี่ยตัดขาดไม่ค่อยเห็นคลิปปิ้นนี่ก็จะเห็นเลยนี่คือหลักการแท้เก๊เลยฮะ มีทุกอันนะฮะหลักการพิจารณาง่ายมากครับ คลิปปิ้นเนี่ยเกิดจากตัวตัดตัดแล้ว ความคมของตัวตัด ทำให้มีครีบล้นมาด้านอีกฝั่งหนึ่ง ดูนะครับ ถ้าพลิกตะแคงเพื่อนๆจะเห็นเลยนะฮะ แล้วครีบปิ้นที่หูเหรียญ สมมติว่าเพื่อนๆเจอด้านหน้าเนี่ย เราจะดูว่าบล็อกนิยมไม่นิยมเนี่ย เราแค่หยิบเหรียญมาปุ๊บเราก็ดูปั๊บ ถ้าลอลิง กับหอหีบมีเส้นแตก ถ้ามีเส้นแตกนะก็คือบล็อกนิยมถ้าไม่มีเส้นแตกก็เขาก็เล่นกันจะเล่นกันถูกนะฮะ เอาที่บล็อกนิยมเลยในวงการเล่นกันเนี่ย ดูนะฮะ หอหีบหัวหอหีบกับลอลิงจะมีเส้นแตกลางๆชนกันนะฮะอันนี้คือบล็อกนิยม ทั้งสองเหรียญมีเหมือนกันหมดนะฮะ ดูนะครับเพื่อนๆดูนะครับ จะมีเส้นแตกชนกัน เห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นนะครับเดี๋ยวแม้กระทั่งอันเลี่ยมพลาสติกเนี่ยเราก็เห็นนะครับ นี่คือหลักการพิจารณาง่ายๆเดี๋ยวนะเห็นไหมฮะ ดูนะครับ ถ้ามีเส้นแตกชนกันนี่คือบล็อกนิยม แล้วคราวนี้ก็มาพิจารณาที่พื้นเหรียญถ้าพื้นเหรียญมีเสี้ยนเยอะๆ เห็นไหมครับแม้กระทั่งในเลี่ยมเนี่ยอันนี้ไม่ต้องแกะเราก็รู้แล้วว่าแท้เกแต่ถ้าจะชัวร์เราก็จะมาพลิกดูคีบปิ้นถ้าเพื่อนๆส่องเห็น ส่องตะแคงเห็นจะเห็นคีบปิ้น คีบปิ้นเยอะๆนะ แต่นี่มีเลี่ยมพลาสติกบังเราอาจจะไม่เห็น แต่ถ้าใช้กล้องส่องเพื่อนๆจะมองทะลุเห็นคีบปิ้นที่หูเหรียญแล้วก็ขอบตั้งๆแต่เบอร์อันนี้มันเลี่ยมไปแล้วเอาอันที่ไม่เลี่ยมดีกว่าครับดูนะครับ คีบเนี่ยพลิกด้านหน้า เห็นไหมฮะพื้นเสี้ยนเยอะๆนะฮะ ดูนะครับแล้วพลิกมาอีกฝั่งหนึ่งคีบปิ้นเนี่ย ในการเล่นเหรียญเนี่ยถ้าเราศึกษาเหรียญปั๊มเนี่ยคีบปิ้นเนี่ยสำคัญมาก ของเลียนแบบเนี่ยคีบปิ้นที่ตั้งๆเนี่ยทำไม่ได้เนี่ยฮะ ทั้งสองเหรียญเนี่ยจะมีเหมือนกันนะตำแหน่งเดียวกันด้วยนะฮะเพราะว่ามาจากตัวปั๊มตัวเดียวกัน สังเกตดูนะครับเห็นไหมฮะ ตำแหน่งเดียวกันนะครับ ตำแหน่งเนี่ย วางประกบไปเนี่ยคือตัวตัดเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากครับเพราะผมเทียบตัวตัดแล้วตัวตัดเนี่ย ก็คือตัวตัดก็คือปั๊มเนี่ย รายละเอียดก็ คือตรงตำแหน่งที่ผมสังเกตเนี่ยก็ใกล้ๆขอบ ตรงประมาณสัก บ่ายโมงเนี่ยจะมีสันคีบปิ้นไล่ลงมายาวเนี่ยจะมีติ่งเงี้ย ตัวตัดเหมือนกันกลัวเพื่อนๆจะจำลำบาก กลัวจะจำตรงลำบากตรงนี้จะเป็นตุ่มนูนๆนิดนึง ผมก็เลยให้จำคีบปิ้นแล้วก็ล่องใกล้ๆหูเหรียญจะมีล่องใกล้ๆหูเหรียญเหมือนกันฮะตำแหน่งเดียวกันนะฮะ คีบปิ้นจำง่ายกว่าถ้าจำตัวตัดได้เพื่อนๆสังเกตดูนะฮะ ตัวตัดเหมือนกันนะฮะ สังเกตดูนะฮะผมจะพยายามขยายให้ดูนะฮะ เพราะว่าคีบปิ้นเนี่ยมันวางในตำแหน่งเดียวกันนะเดี๋ยวผมให้ดูอีกทีนะฮะ เดี๋ยวผมจะใช้ ดินสอชี้นะคีบปิ้นเริ่มมาตั้งแต่แถบนี้นะฮะ อันนี้โดนตะไบหายไปบางอันตะไบไม่หายก็ยังอยู่ตำแหน่งเดียวกันเลยนะฮะเริ่มจากตรงตำแหน่งนี้นะ สันขอบ ไล่มาถึงด้านนี้มาจะถึงด้านนี้ ตำแหน่งเดียวกันหมดเลยนะครับ นี่หลักการพิจารณาแท้เก พลิกมาด้านหน้าเสี้ยนเยอะๆแค่นี้ฮะ พื้นผิวเนี่ยเสี้ยนเยอะๆเดี๋ยวขยายให้เพื่อนๆเห็นชัดๆเลยนะว่าเสี้ยนพื้นผิวนี่เยอะมากนะฮะ ซึ่งเส้นความคมต่างๆเนี่ย เกิดจากการแกะบล็อกพาดเนี่ย มีเป็นร้อยๆเส้นเลยนะฮะ เห็นไหมฮะเสี้ยนเยอะๆเนี่ย ของเลียนแบบที่จะถอดเนี่ยถ้าถอดก็ไม่คม เส้นเขาคมมาก ดูนะครับเพื่อนๆ ถึงถ้าถอดมาแล้วเนี่ยเราก็มีหลักพิจารณาว่าเราก็มาดูคลิปปิ้น เขาไม่สามารถจะทำตัวตัดขอบข้างได้ก็คือทำให้มีขอบตั้ง ที่เกิดจากการปั๊มเนี่ยหลักพิจารณาแท้เก ตรงนี้คือหลักพิจารณาแท้เกที่เซียนพระพิจารณานะครับ ผมใช้จุดนี้นะฮะคลิปปิ้นตั้งๆเนี่ยครับ เพื่อนๆดูนะครับ ฝั่งนี้นะครับผมอธิบายช้าๆนิดนึงครับ บล็อกนิยมดูตรงตำแหน่งนี้ หัวหอหีบกับหางลอลิงจะมีเส้นแตกชนกันนี่คือบล็อกนิยม ไอ้เส้นแตกตรงลอลิงก็มีฮะเกิดจากการแกะบล็อกภาพจะมีเส้นแตก สังกติชนมาที่หัวลอลิง กับตรงปลายลอลิงชนกับหอหีบนี่คือบล็อกนิยม แท้เก๊ก็พื้นผิวกับตัวตัดเนี่ย พิจารณาแท้เก๊พลิกมาอีกฝั่งหนึ่งแค่นี้ เนี่ยหลักพิจารณาเซียนพระ ตรงนี้ฮะไม่ยากนะครับ นะให้ดูทั้งสองเหรียญเลยนะฮะว่า เวลาเราดูว่าบล็อกนิยมหยิบเหรียญกลมเหมือนกันถ้าเกิดไม่มีเส้นแตกก็ไม่ใช่บล็อกนิยมแล้ว ต้องมีเส้นแตกตรงลอลิงชนกับหอหีบ แล้วก็พื้นเนี่ยจะมีเส้นเยอะๆดูนะครับเส้นเนี่ยเยอะมากครับ แล้วก็พลิกมาอีกด้านหนึ่งเนี่ยคีบปิ้นเริ่มตั้งแต่แถบนี้ จนมาถึงด้านนี้คีบปิ้นยาวเหยียดเลยฮะฝั่งหนึ่งด้านล่างไม่เคยเจอนะคีบปิ้นมีแค่ด้านข้างบน ด้านบนนะฮะที่ปั๊มความแรงของ การตัดขาดทำให้คีบปิ้นเนี่ยล้นมาข้างบนข้างล่างตัด ไม่มีคีบปิ้นเหลือให้เห็นนะเห็นแต่เฉพาะด้านบนครึ่งด้านบนนะฮะ เห็นไหมครับตั้งแต่ตำแหน่งนี้ถึงตำแหน่งนี้ แม้กระทั่ง พอดีอันนี้เลี่ยมไว้แล้วนะฮะถ้าไม่เลี่ยมไว้ผมว่าคงจะพลิกให้เห็นได้นะฮะพอดีเลี่ยมแล้วเลยไม่เห็นสันในการเลี่ยม แต่ว่าให้เราแยกบล็อกนิยมได้นะฮะเห็นไหมครับเส้นแตกตรงหอหีบลอลิง แล้วก็พื้นมีเส้นเยอะๆ อันนี้ฮะคือหลักการพิจารณา ง่ายๆครับ ครับ ขอบคุณมากครับแค่นี้นะครับในการหลักพิจารณาเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่ออุตตมะรุ่นแรก ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ